สวัสดีครับ บันทึกลับสามก๊กนะครับ <laughs> คลิปนี้ก็จะมาพูดถึงต่อจากคลิปที่แล้วเนาะกิจกรรมที่ต่อจากที่แล้ว ครั้งที่แล้วก็คือ กิจกรรมเอ่ออะไรนะ แม่ทัพทองอ่ะแม่ทัพแม่ทัพเทพจำกัดเวลานะชื่อน่าจะอ่ะตัวนี้แหละ ถ้าจำไม่ผิด ก็จะมีที่มีแม่ทัพเอ่อม้าเฉียว เตียวหุย เตียวหุยแล้วก็เป็นตัวผู้หญิงอีกสองตัว เสี่ยวเกี้ยวป่ะ เตียวเซี่ยว เสี่ยวเกี้ยวอะไรประมาณนี้นะที่ว่ามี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 เตียวอุยม้าเฉียวอ่ะ อ่า ถ้าเกิดว่ากิจกรรมนั้นหมดนะครับ มันจะหมดตอนเที่ยงคืนเนาะแล้วหลังเที่ยงคืนมันจะมีกิจกรรมใหม่เข้ามาทันทีเลยนะครับ ต่อเนื่องเลยนะครับ ก็คือกิจกรรมนี้นะครับ สั่งการใต้หล้า ก็คือตัวนี้นะครับ สั่งการใต้หล้าก็จะมีกิจกรรมให้ทำนะครับ มีของเอามาบริจาคก็คือตัวนี้ถ้าเกิดว่าบริจาคก็จะมีชื่อขึ้นอย่างนี้เนาะแล้วก็ตามเลเวลกิลของเราอ่ะตัวนี้ผมรับอะไรอ่ะลงสู้อะไรอีกกันเนี่ยโอเคมันได้ของนะเออได้ของมาแล้วผมยังไม่ทันได้รับอ่ะก็บริจาคตัวนี้นะได้ก็ได้จาก quest นะครับได้จากภารกิจก็เอามาบริจาคนะครับอ้าวไม่ใช่เอ่อก็ตามภารกิจเลยเนาะท้าทาย dungeon หลักสามร้อยห้าสิบก็จะได้อีกสิบตัวนี้ชีวประวัติอีกยี่สิบอีกยี่สิบครั้งอ่ะผมขาดอีกสามโอ้ยเดี๋ยวค่อยไปทำนะเนี่ยเหลือเวลาอีกแค่ยี่สิบนาทีอ่ะรีบอัดคลิปก่อนนะก็อ่ะตามนี้นะเวลาเราบริจาคเราก็จะได้ตามนี้เลยนะได้เหรียญแดงตัวนี้ได้เหรียญแดงอ่าทำไมมันไม่มีเสียงตอนบริจาคเอ่อตัวนี้ได้เหรียญฟ้าธงธงนี้ได้จากได้จากการซื้อนี่นะครับได้จากการเติมเงินนะเออแล้วก็ได้จากการแลกจากร้านค้าตำลึงขายนี่นะครับตำลึงขายก็สามารถได้อ่าเนี่ยธงตกธงละห้าร้อยสามารถซื้อได้สิบครั้งก็เท่าไหร่ตกห้าสิบตกห้าสิบธงเนาะห้าพันทองอ่าเดี๋ยวมาดูก่อนว่ามีภารกิจอันนี้พูดแล้วเนาะอ่ามาถึงร้านค้าเลยแล้วกันอ่ามีรางวัลอันดับด้วยนะครับรางวัลอันดับก็ได้ได้ของตามนี้นะ เออรางวัลอันดับนี้ก็ถ้าเติมไม่หนักก็ ก็ก็นั่นแหละนะครับ ตามที่รู้กันเออ เป็น ไม่ใช่เป็นรายคนนะเป็นรายบุคคลนะครับ ตอนแรกนึกว่าเป็นรายกิลไม่ใช่นะครับเป็นรายบุคคลนะครับ กิลเบาๆเยอะเยอะนะครับกิลเบาๆแต่เติมไม่น่าจะเบานะฮะ อ่ะ ก็ทำภารกิจนะครับ ให้ได้ของแล้วก็มาดูของร้านค้ากัน ของที่มีขายในกิจกรรมนี้ ก็คือ แลกสุดหรู อ่าเดี๋ยว ตัวนี้บอกไปแล้วเนาะว่าได้มาจากไหนเนาะ โอเค อ่าใช้เหรียญทองนะครับแลกสุดหรูก็หรูอยู่แล้วนะครับต้องใช้ทองถ้าใช้เพชรได้ก็คงจะเป็นเพชรนะครับ ชิ้นส่วนตา skill สีทอง โอ้โหตา skill สีทองนะครับ ก็ไม่ต้องพูดถึงสรรพคุณนะว่ามันจะดีแค่ไหนนะครับ ตัวสีทองก็ถือว่าขั้นสุดยอดอยู่แล้ว แล้วก็ มีชิ้นส่วน ศาสตราเทพ นะครับเลือกได้เลยอยากได้ชิ้นไหนนะ ก็แลกได้สองร้อยสามสิบครั้งใช้สิบ นะครับ ใช้สิบเหรียญต่อหนึ่ง ต่อห้าเศษ อ่าแล้วก็ชิ้นส่วนทอง ชิ้นส่วนทองถ้าใครพลาด พลาดจากตู้ม้าเฉียวตู้เอ่อตู้ทอง ตู้ทองทั้งแปดตัวนะครับทั้งสองรอบ ก็สามารถ มา เก็บเพิ่มจากตรงนี้ให้เป็นตัวทองได้หรือว่าอัพดาวเพิ่มได้นะครับ ก็ได้อีกสองร้อยสามสิบสี่เศษ เมื่อกี้บอกว่ามันมันมันตำลึงมันเท่าไหร่นะตกชิ้นละ ตกชิ้นละห้าร้อย เอ้ยไม่ใช่ตกชิ้นละร้อยร้อยทองนะ ตัวนี้ก็ประมาณสองร้อยห้าสิบทองต่อสิบเศษ เฮ้ยใช่เหรอ สองพันห้าร้อยทอง ใช่ไหม หนึ่งร้อยอ่าเพิ่มศูนย์สองตัวโอเคสองพันห้าร้อยทอง ต่อสิบเศษ ก็ตกเศษหนึ่งสองร้อยห้าสิบทองโอ้ แล้วมาซื้อได้เอ้ยไม่ใช่ตัวนี้ตัวนี้ โอ้ยเอา โอ้ย เบอร์แล้วนะเนี่ยอ่ะเอาเอาใหม่นะครับ ก็ใช้สิบเศษ ได้ ได้สิบใช้สิบทองได้ห้าเศษนะครับ ใช้สิบทองได้ห้าเศษ เหรียญทองเนี้ยก็ตก ประมาณหนึ่งพันนะ หนึ่งพันทองนะครับเพราะเหรียญทองเนี่ย หนึ่งเหรียญเท่ากับหนึ่งร้อยทอง ก็เท่ากับ หนึ่งพันทองได้ห้าเศษ ตกเศษละสองร้อย สองร้อยทองเฮ้ยสองร้อยทองไม่ถือว่าแพงนะอ่า สองร้อยทองอ่า นะครับก็ลองคิดดูว่าคุ้มไหมนะครับ ถ้าเรายังขาดไม่มากก็น่าแลกอยู่นะครับ อ่าแล้วก็มี skin เตียนอุย นะครับอ่ะเอาไปไวๆเนาะอ่า skin ม้าเฉียว นะครับ เท่เลยนะม้าเฉียวอ่ะ นี่ผมก็กดไปเนี่ยหกร้อย ขาดอีกหกสิบ ตก อีกหกสิบเศษเศษละสองร้อยก็หมื่นสองอุ้ยหมื่นสองนี่ก็เท่ากับ ค่าป้ายที่ใช้สุ่มเลยนะ เออแล้วเอา ค่าเก็บทองไว้ใช้สุ่มเป็นตัวดีกว่าได้ลุ้นด้วยเนาะ อ่าแต่ถ้าใครเติมใครหรือว่าใครมีทองเหลือก็จัดไปนะครับ ยัน กุยแก ยันแปลงร่างเล่าปี่ยันแปลงร่างลกซุนกาเซียงนะครับ โอเค ตัวนี้ก็ไม่ต้องบอกแล้วมันของดีอยู่แล้วอ่ะแลกทั่วไปนะครับ แลกทั่วไป อ่าใช้ สามารถใช้เหรียญทองแลกมาได้เป็นเหรียญเงินเหรียญทองแดงเนาะอ่าผมเรียกแบบนี้แล้วกันเนาะเหรียญเงินเหรียญทองแดง ก็ เหรียญทองแดงไอเหรียญเงิน ใช้แลกชิ้นส่วนศาสตราเทพสีแดงได้นะครับ ก็ตามนี้เนาะอ่าชิ้นส่วนแม่ทัพ ชิ้นส่วนแม่ทัพแดง อ่าตามนี้เลยแม่ทัพแดง ถ้าใครยังไม่มีผมนี่อยากได้ ผมนี่ อยากได้เอ่อเตียวหุยมากเลย แต่มันก็ใช้เยอะอยู่นะ ขาดอีกตั้งเกือบสี่สิบอะ สี่สิบก็ใช้เหรียญนี้แปดสิบเอ้ยไม่ใช่นี่หว่า ใช้ขาดสี่สิบ ก็ใช้เหรียญนี้ประมาณยี่สิบ ยี่สิบตัวนี้แลกมาได้นี่หว่า เอ้ยไม่ใช่ เออ เอาเหรียญ เอาเหรียญเงินแลกเป็นเหรียญทองแดงต้องดูดีๆนะผมตอนแรกตอนแรกผมเข้าใจผิดเลยนะนึกว่าเอาเหรียญเงินไปแลกเป็นเหรียญทองงี้นะเอาเหรียญทองแดงไปแลกเป็นเหรียญเงินที่จริงแล้วมันเอาเหรียญเงินไปแลกเป็นเหรียญทองแดงเอาเหรียญทองมาแลกเป็นเหรียญเงินนะครับ อ่าอันนี้เพื่อนผมก็กดผิดไปนะครับเสียเหรียญทองไปไปเป็นไปแลกเป็นเหรียญเงินเสียหาย หลายแสนโอเคนะครับก็ตามนี้เนาะ ซื้ออะไรก็ลองคำนวณเหรียญที่เรามีแล้วก็ ทรัพยากรที่เราอยากใช้นะครับ ตัวนี้ก็เหรียญทองอ่าเหรียญทองแลกเป็นหินสกัดยาพัฒนา ก็ชิ้นส่วนทับทิม ตัวหน้านี้ก็ถือว่าอัปเกรดเป็นของปกตินะครับ ที่ดีเลยก็ อ่าชิ้นส่วน ศาสตราเทพนี่แหละ ที่ดีที่สุดแล้ว ที่น่าแลกที่สุดแล้ว อ่าเอาเป็นว่าที่น่าแลกที่สุดของใครของมันนะครับของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน อ่ามาตำลึงขาย ตำลึงขายก็บอกไปแล้วเนาะอ่ากองทัพทอง แล้วก็ เศษแม่ทัพแดง เศษแม่ทัพแดงโอเคสี่ร้อยตำลึง ได้แปดสิบได้แปดเอ้ยได้สิบเศษ เมื่อกี้มันเท่าไหร่ เมื่อกี้มันมีเศษไหมเศษแม่ทัพแดงอ่ะ เศษแม่ทัพแดงอ่า แล้วเหรียญใช้เหรียญเงินเนาะได้สี่ ใช้เหรียญเงินได้สี่ตัวนี้ใช้เหรียญอ่าใช้ทอง ได้สิบ อ่ะลอง ตอนนี้ผมไม่มีเวลาไปคำนวณให้นะครับเพราะว่า กิจกรรมมันจะหมดแล้วผมต้องรีบทำคลิป ถ้าเกิดว่าใครมีเวลาก็ลองคำนวณดูนะครับ ว่าซื้อเป็นเหรียญเป็นทอง แล้วเอาไปแลกกับร้านค้าทั่วไปหรือว่าซื้อเป็นทองเลยอันไหนคุ้มกว่ากันก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ อ่าก็ ใช้ทองซื้อนั่นแหละ ตรงตัวนะครับใช้ทองซื้อเทพศาสตาสีแดง หินหลอมหินสกัด เงิน กยาพัฒนาหินชั้นยอดอ่ะก็เหมือนร้านทั่วไปนี่แหละ นะครับต่างกันนิดหน่อยแต่ว่าใช้ตำลึงซื้อนะครับกับอันนี้ ใช้เหรียญที่ได้จากกิจกรรมซื้อนะครับ อ่า ตอนนี้ผมมีห้าเหรียญแลกอะไรดีแลกเลยแลกในคลิปนี่แหละไม่มีเวลา <laughs> โอ้ยมีห้าเหรียญซื้ออะไรไม่ได้อ่ะ โอ้โหเศร้ามากเลย โอ้โหโคตรเศร้าเลย มีแต่มีน้อยไม่รู้มาจากไหนด้วยนะน่าจะเป็น quest เมื่อกี้นี้แลกมา โอ้โห เฮ้ยผมจะร้องอ่ะ เฮ้ย เอากลายเป็นว่าจะแลกใน ในคลิปนี้ก็กลายเป็นว่าเสียเวลาซะงั้น หรือว่าจัดห้าร้อยทองดี ให้มันเป็นสิบเหรียญ แล้วก็มาแลกเศษสาตา เทพ เงินมีเท่าไหร่วะตอนนี้ ชิ้นส่วนแม่ทัพทอง ก็น่าแลกอีกอะ อ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ อ่ะเดี๋ยวท้ายคลิปแล้วกันนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปผมจะมา มาแลกแล้วกันนะ เออถ้าใคร เบื่อตอนท้ายคลิปก็ไม่ต้องดูนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ภารกิจ โอเคเดี๋ยวเอาคลิปให้จบก่อนแล้วกันอันนี้ค่อยว่ากัน อันที่สองก็คือ ฉลองครึ่งเดือนนะครับก็คือเปิดมาสิบสี่วันนะน่าจะสิบสี่วันแล้ว ก็ตามนี้นะครับ อันนี้ผมยังรีวิวไม่ได้เนาะเพราะว่า มันเพิ่งมาวันแรกนะครับกำลังจะเข้าวันที่สองเอง ก็เอาคร่าวๆก่อนนะ ตัวนี้น่าน่าจัดนะน่าจัด น่าน่าจัดไหม ตก สองร้อยไม่น่าจัดเท่าไหร่นะ ไม่น่าจัดเท่าไหร่เพราะว่าเราสามารถซื้อ ซื้อจากตรงนี้ได้วันละ ป้ายแรกเนี่ยมันจะใช้ทองร้อยห้าสิบเนาะ ผมก็จะซื้อไว้วันละอันนะอันนี้แล้วแต่คนนะครับผมก็จะซื้อไว้วันละอันเพราะว่ามันใช้แค่ร้อยห้าสิบ ถ้าซื้อเหมาแพ็ค มันตกสองร้อยเจ็ดสิบเห็นไหม เออแต่อันนี้ซื้อวันละอันนะ อันแรกของวันนะ ร้อยห้าสิบอันที่สองเนี่ยสามร้อยละ ผมก็เลยซื้อแค่วันละอันพอ เก็บเงินไว้โอ้ยทองเหลือของสองร้อยแปดสิบ สองพันแปด โอเคมาดูต่อ อ๋อก็ ถ้าดูดันเจียนหลัก ร้อยสี่สิบ ร้อยหกสิบ โอเคขายจำกัดเวลา อ่าหิน อ่ะก็ประมาณนี้เนาะวันแรกมันดูของวันที่สองได้ล่วงหน้านะครับ อ่า มันดู มันดูได้ล่วงหน้าหนึ่งวันอ่ะผมก็ดูเลย อ่า login รายวันโอเคใครเล่นก็ login อยู่แล้วเนาะ arena สิบครั้งวันหนึ่งมันได้ยี่สิบครั้งเนาะ เออก็สบายอยู่แล้ว arena เนี่ยง่ายๆร้อยสามสิบห้า ร้อยห้าสิบครั้งนะครับ ร้อยห้าสิบครั้งเจ็ดวันมันได้ไหมวะเจ็ดสองสิบสี่อ่ะประมาณสิบสี่อ่ะก็ซื้อเพิ่มอีกนิดนึงนะครับ ได้บัตรทองไอ้ได้ป้ายทองมา ก็ของที่จำเป็นในการพัฒนา อ่ะพัฒนาโดยขุนพลเนียมเจ๋งเหมือนเดิมเลย นะครับเนียมเจ๋งตัวเดิมเลย เอออันนี้ของผมก็เฮ้ยโหมันใช้เพิ่มว่ะมันใช้สามตัวสี่ตัวเนียมเจ๋งสี่ตัว เนียมเจ๋งห้าตัวเนียมเจ๋งหกตัวอ่ะเนียมเจ๋งหกตัวจากที่ครั้งที่แล้วมันใช้แค่ แค่ขั้นสองเนาะตอนนี้เป็นขั้นสามขั้นสองชื่ออะไรจำไม่ได้แล้ว อ่ะโอเค เป็น อ่ะก็หมดแค่นี้นะครับสำหรับคลิปนี้อ่ะเดี๋ยวผมไปแลกตัวนี้ดีกว่า แลกในคลิปเลยแล้วกันอ่ะถ้าใคร มันไม่มีประโยชน์แล้วนะครับอ่าสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับที่เหลือก็เป็นอารมณ์ส่วนตัวล้วนๆนะครับเอาให้คลิปมันยาวไว้ก่อนนะ ใครอยากดูก็เปิดต่อทิ้งไว้ฟังเพลินๆนะครับอยู่ไหนแล้วอ่ะสั่งการใต้หล้า เอ่อ active ประจำวัน เดี๋ยวนะ โอเค active ประจำวันเหลืออีก อีกสี่สิบครั้ง อีกสี่สิบสามครั้ง เอาไปลุยกันเลยดีกว่า เออมันมันมันตัวนี้ได้ไหม มันนับไหม เอ่อ ตะลุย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 
ทวงยาวของข้ากำลังกระหายเลือด
ตะลุยตะลุยตะลุย ตะลุยตุยตุยตะลุยตุยตุยตะลุยตุยตุยอ่ะไม่ใช่ อ่ะ อ่า ถ้าถ้าใครสามสิบบวกก็จะรู้นะครับว่ามันคือเพลงอะไรครับเมื่อกี้ นี่ผมทำอะไรอยู่เนี่ยอ่ะตะลุย กวาดล้าง เอาเร็วๆดิลนแล้วเนี่ยเวลามันจะหมดนะ ตะลุยสิบครั้ง เอ่อ ปึ๊บ อ่ะ อุปกรณ์ ปั๊บ
ทวนยาวของข้ากำลังกระหายเลือด
ปั๊บดูดิ quest ได้ไหม อ่ะ ได้อยู่ อีก อีกเท่าไหร่วะ ขอกดเครื่องคิดเลขแป๊บหนึ่ง <laughs> อีก ประมาณ สามสิบเจ็ด ครั้ง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ได้ไหมอ่ะ กาย หนึ่งร้อยแปดสิบห้า มันได้มี ผมมีอยู่เท่าไหร่ โอ้โห ไม่ได้อ่ะ อ่ะ ลองดู เอ๊ะ ได้สิบแปด อ่ะ กดไปก่อนเก้าครั้งแล้วกัน อุ้ย เยอะอ่ะ ว่าแย่จัง ไม่น่าจะได้แล้ว อ่ะ เดี๋ยวลองดู
ทวนยาวของข้ากำลังกระหายเลือด
เออเลื่อนขั้นนะ ตะลุย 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 อ่าไม่ใช่ ทำไมมันเข้ามาเพลงเดิมอีกแล้ว <laughs> เออมันมีจังหวะเดียวที่นึกได้นะ เก้า สิบ สิบ ตะลุยเสร็จสิ้น อ้าว ยังไม่เสร็จสิ้นเหรอ อ่ะ ตะลุยใหม่ มันใช้ร้อยแปดสิบห้ากายเปล่า เออ เรามีสองร้อยกว่ากายนะเมื่อกี้อ่ะ เออ น่าจะได้ น่าจะได้
ทวนยาวของข้ากำลังกระหายเลือด
เนี่ยเหลืออีกห้านาที อ่า ผมยิ่งเป็นคนทำอะไรช้าๆอยู่ด้วยนะ อีกยี่สิบสี่ครั้ง อีกยี่สิบสี่ครั้ง มา
ทวนยาวของข้ากำลังกระหายเลือด
ทวนยาวของข้ากำลังกระหายเลือดนะ เราจำเป็นต้องเลือกตัวด้วยไหมเนี่ย อ่ะ ขออภัยนะครับที่บ่น <laughs> มันไม่ทันนะครับ ผมเป็นพวกชอบไฟลนก้นนะครับ อยู่ที่เย็นๆไม่ได้นะ ต้องอยู่ที่ร้อนๆ หนึ่งรอบแล้ว อ่ะ สองรอบ ยี่สิบ เมื่อกี้เท่าไหร่ ยี่สิบสี่ใช่ไหม อ้าว เต็มซะงั้นอ่ะ อ่ะ หมดไปเลยแล้วกัน อ่า โอเค ยังไม่ได้อีกเหรอ อ่ะ กดให้มันหมดหมดไปก่อนแล้วกัน อ่ะ เหลือกี่นาทีอะเนี่ย เอ้า ยังไม่ครบว่ะ อ่ะ ช่างไว้ ไว้ก่อน
จดจำไว้ชั่วชีวิต
เอาไว้ก่อน เราฝากนายไว้ก่อนโอเค
ว่าต้องใช้คุณธรรมพิชิตใจคน
ผ่านแล้ว ปึ๊บ สิบ เดี๋ยวนะ เอ้ย สามร้อยห้าสิบพอดีเลยว่ะ อัตตชีวประวัติ เดี๋ยว เออ ขอแลกของก่อนได้ไหม อัตชีวประวัติ แม่ทัพสู้เก้าครั้งคืออะไร สู้เก้าครั้งตัวนี้เหรอ วะไม่น่าจะทันละ เหลืออีกแค่ สี่นาที เฮ้ยแล้วทำไมเข้ามาอย่างนี้ล่ะนาย ออกก่อนออกก่อนนะนาย ออกก่อนเอ่อของมาลอกแลกของก่อน ลอกของ เออสัตตเทพแล้วกันเนาะ อ่ะสัตตเทพแล้วกัน สามอัน โอเค ชุดสีแดงก็อยากได้นะอ่ะสัตตเทพไว้ก่อนนะ เออแล้วมีอะไรอีกเหรียญทองแดง เอ่อแลกอะไรดี อืม อ่ะหินสกัดแล้วกัน เฮ้ยหินสกัดสมบัติดีกว่า อ่ะหมดเลย เอาให้หมดเลย เออแล้วก็หินสกัดชั้นยอด ไม่มีเวลาเลือกเท่าไหร่นะ เอาชิ้นส่วนทับทิมอ่าชิ้นส่วนทับทิมนี้ก็น่าจะดีนะ ว่าเสียดายจังตราแม่ทัพ อ่ะไม่เป็นไรผมมีเยอะอยู่มีเยอะอยู่ โอเคเดี๋ยวค่อยหาใหม่ ยังแลกจากส่วนอื่นได้นะ เอ่อตอนนี้เอ่อ เอ่อ เหลืออะไรอีกอ่าเหลือแลกสุดหรูนะ เทพทองเลยว่ะ ทองไม่น่าจะได้ใช้สักเท่าไหร่นะ เอาไปแลกตัวนี้ดีกว่า อืม ช่วยคิดหน่อยเดียว อ่าเอาเป็นชิ้นส่วนทองแล้วกันอ่ะ อีกขาดอีกห้านะ ห้าอันก็ห้าร้อยทองอ่ะช่างไม่เป็นไร ไว้เอ้ยเอ้ยเอ้ยบริจาคก่อน เอ่อร้านค้า เฮ้ยอยู่ไหนล่ะนายอ่าอยู่นี่ โอเค อืมมา อ่ะลองไปดูว่าเหลืออีกกี่นาทีเราจะทำ quest ต่อไปได้ไหมอัตชีวประวัติยี่สิบครั้ง ก็ประมาณนี้แหละสามอันหวา ลองดูดิ อ่ะทำ quest อ่ะไป ไม่น่าจะทันนะ อ่ะเที่ยงคืนนะครับอยู่กันถึงเที่ยงคืนก่อนนะครับ
ชะตาฟ้าอยู่ที่ข้า
สองนาที โถ่เอ้ย
วันกอดพ่อ
โถ่เอ้ยอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาค่ายข้าศัตรูหนึ่งโจมตีโดน
โอกาสที่หนึ่ง ออนไลน์แล้วอ๋อไม่ใช่
ตัดทานวารี ฟันต่อฟัน เกิดใหม่จากกองไฟ แทงทะลวงรั้ว
แทงทะลวงรั้วเวรกรรมจะไปแทงรั้วทำไมวะน่ะ
ยอมหักไม่ยอมงอ
อ่ายอมหักไม่ยอมงอ
ลดเสียงคงอยู่
มันน่าจะแบบพักสักสอง turn แล้วก็สามารถ
ใช้แผนบุกทะลวง ชะตาฟ้าอยู่ที่ข้า
ข้ามได้เนาะ อันนี้ยังไม่เคยผ่าน
ประธานวารี
รีวันยังอ่ะ
ใครขวางข้าตาย เจ็ดลุกเจ็ดถอย
มัวแต่ทะเลถลายอยู่นะฮะ
รักษาการหังตงหนึ่งโจมตีโดน
เลย ไม่ได้มาทำ quest ออกมาลนเอานาทีสุดท้ายเนี่ย
เกิดใหม่จากกองไฟ เจ็ดลุกเจ็ดถอย ประธานวารี ใช้แผนพิชิตศัตรูพี่น้องร่วมใจ
ทวิงทวิงโอ้ไม่ทันละ ไม่ทันละ ไม่ทันละ อ่าเดี๋ยวเราดิ story เออเหลือสามจะรีเอาไม่ใช่ เวลารีเซิร์ฟ เวลาเซิร์ฟมันดูตรงไหนอ่ะ ดูได้ไหมอ่ะ เอ้า ตรงนี้ได้เฉย เอ้า ยังได้เฉย ได้จากอะไรเมื่อกี้ เอาได้ทองเพิ่ม อ่าไม่เป็นไรก็โอเค ด่วนลี้ลับ เฮ้ย เฮ้ย ลี้ลับ ลี้ลับ เมื่อกี้สี่ใช่ไหม เอากดกดไปก่อน สอง ทันไหมเนี่ย ไม่ทันแล้วอ่ะ สาม สี่เนี่ยมัวแต่เออระเหยอยู่นะ อ่ะ เสร็จสิ้น เรียบร้อย เลยวันแล้วมั้ง เดี๋ยวนะ เดี๋ยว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 ทำไมมันยังไม่หายอ่ะ เอ๊ะ เดี๋ยว อ๋อ มันยังเหลืออีกหนึ่งวัน โอ้ย ผมจำวันผิดนะครับ ขอ ขออภัย sorry sorry ยังเหลืออีกหนึ่งวัน โอ้โห เราก็มา อืม เมื่อกี้ เอ้ย อุตส่าห์รีบ หัวหกก้นขวิดมาเลย อ่ะ แล้วก็เสียทอง ซื้อป้ายทองไปแล้วด้วย เฮ้อ โอ้ เออ มันได้อย่างงี้แซ่ อ่ะ งั้นเดี๋ยว คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวขอ ขอไปทำ quest ต่อก่อนนะ โอเค แล้วก็เมื่อกี้มันขึ้นศูนย์น่ะ มันไม่ขึ้นหนึ่งวันน่ะ อ่ะ ผมก็เบอร์เบอร์นะ ตอนนี้หลง หลงวันหลงคืนนะ อ่ะเนี่ยยังอยู่อยู่ เออ ก็เออ ใช่ใช่ เพราะว่า ตัวนี้เพิ่งเพิ่งวันที่หนึ่งเนาะ กิจกรรม เอ้ย กิจกรรมตัวนี้มันต้องมีสามวันใช่ไหม แต่ตัวนี้มันเพิ่งเข้ามาวันที่หนึ่งเองนี่ เพิ่งเข้า เพิ่งเข้า เข้าวันที่สองเอง อ่ะ ผมก็เบอร์เบอร์แล้วนะ อ่ะ ถ้าผิดพลาดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็กิจกรรมนี้มันก็วันที่สองชัวร์ๆแหละ เพิ่งเข้าวันที่สองนะ ป้ายนี้ตก อันนี้ป้ายอะไรอารีนาอ๋อก็ว่าทำไมถูก อ่า นะ อ่ะอันนี้เข้าวันที่สองชัวร์ๆแต่กิจกรรมนี้มีสามวันนะแปลว่ามัน ผมจำไม่ได้อ่ะ มันก็น่าจะมาก่อนกิจกรรมสิบสี่วันนะ เพราะว่าตัวนี้เป็นกิจกรรมครึ่งเดือนเนาะฉลองครึ่งเดือนสิบห้าวันป่ะวะ อ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะครับ กิจกรรมใต้หล้าอ่ะ ก็ลองวางแผนกันดูนะครับว่าจะซื้ออะไรบ้าง ก็ถ้าดูไม่ทันก็ย้อนกลับไปดูได้ครับว่า มีของอะไรขายบ้างก็วางแผนไว้ว่า จะซื้ออะไรดีซื้อ ซื้ออะไรบ้างเรายังขาดอะไรอยู่นะครับ ก็ยังยังสามารถแบบ พลาดจาก อันนั้นก็มาวางแผนสำรองตรงกิจกรรมนี้ได้อยู่นะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ยาวละ ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ อ่ะไปทำ quest ก่อนครับผม